สี่สามสอง
เรือนแพสุดจิตอิงประสาทารา กลิ่นระงวนลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษาดังว่าดนตรี อยากอยู่ในความรัก รักความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยีสุดที่จะพันนาเรือนแพล่องลอย คอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากดาราแหล่งสวรรค์วิมานน้อยลอยไป ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์โอ้สวรรค์ในเรือนแพ
โอเคนะครับ
ขอต้อนรับกันนภัทรค่ะ
โอเค เพลงที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เพราะมาก
เป็นเพลงประกอบละครเรือนแพนั่นเอง ซึ่งได้เพิ่งจะ on air ไปสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งจะ 2 วันเท่านั้นครับกันครับแฟนๆตอบรับกันยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ
อืม
โอ้โหบอกว่าเป็นไงบ้างครับ ชอบไหมครับ ก็จะบอกว่าภูมิใจมากๆครับกับวันแรกที่ที่ได้ชมละครตัวเองนะครับผมแล้วก็แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มีโอกาสเล่นละครแล้วก็พอได้ได้เห็นผลงานแล้วก็ได้เห็นว่าแฟนๆก็ชื่นชอบก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับ
ครับ
อืม ในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกรับบทเป็นใครคะ
ครับ
character เป็นยังไงบ้าง
รับบทเป็นรินครับเป็นนักร้องครับผมก็คือ character จะมีความกวนๆมีความป๊อตครับ แล้วก็
เหมือนตัวจริงไหม
ไม่เหมือนตัวจริงเลย
ทุกคน confirm ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละครับ
ไม่เหมือนเลย
ดูเขาจะเป็นแบบว่าในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกันสามคนแล้วเราก็จะเป็นนักร้อง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเวลาที่มีเรื่องอะไรเนี่ยคือคือรินจะไม่ค่อยต่อสู้ครับ
ก็ร้องอย่างเดียว
ใช่เวลาสู้ก็มีมีมีไม้ตายคืออาวุธครับ
อ๋อ
อย่างเมื่อวานใช้ใช้ขาไม้
เมื่อวานเห็นมีขาใหม่
เฮ้ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ย
โหหล่อสุดๆในฉากนั้นนะ
แลดูเขาเก่งอยากเล่นเองมากเลยนะคะ
คือเราเราไม่ใช่กำลังไงเรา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 ใช้
อ๋อ
อ๋อ
สมอง
ใช้สมองต้อง
ใช้สมองใช้สมองโอเคนะคะ
อ่า
จะได้เลย
ใช้ได้ไหม
ครับใช้ได้ครับ
character ไม่เหมือนตัวจริงเลยใช่ไหมไม่เหมือนเลย
ก็คล้ายๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของความป๊อตอะไรเงี้ยไม่มีครับ
เอาคล้าย
อันนี้อันนี้อันนี้ผมช่วย confirm ครับจริงครับจริง
ครับ
ๆแล้วเรื่องแรกเนี่ย เตรียมตัวยังไงบ้างละครเรื่องแรกนี่หลาย
ครับ
ๆ คนกังวลนะสำหรับการเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้กังกังวลมากครับ คือตอนแรกรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นละครใช่ไหมฮะแล้วก็ดีใจมาปุ๊บๆดีใจมาเรื่อยๆจนจะใกล้ใกล้จะถ่ายแล้วก็กลายเป็นกลัว
ค่ะ
เพราะว่า
นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว
กลัวทำไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่เคยถ่ายมาก่อนเลย แต่ว่าคือเรามีทฤษฎีในการเรียนก็คือ
ครับ แสดงว่าท้องผูก
ไม่ใช่ค่ะคนละค่ะนี่ก็เข้าเรื่องแพทย์ตลอดเลยนะคะ
ครับ
โอ้โหไม่แพ้หรอกมั้งผมว่า
แหม
อ่ะครับเชิญครับเชิญครับกัน
ค่ะค่ะ
ที่ภาษาอังกฤษเลยว่า
ครับ ที่ประกาศสกวอร์คอนสติ t ชันครับ yeah
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะครับ
โอเค
ถึงไหนถึงไหนแล้วครับ
ไม่เคยถ่ายมาก่อน
ไม่เคยถ่ายมาก่อนอ่าไม่เคยถ่ายมาก่อน แล้วก็คือเรามีเรียนทฤษฎีกับเอ่อหม่อมน้อยอย่างเดียวเลยแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์ต่อหน้ากล้องเนี่ยไม่เคยมีเลย
อืมครับ
นะครับ
กับการแสดงละครใช่ไหมมีแต่ร้องเพลง
ใช่ครับ
ใช่
วันแรกไปเจอกล้องก็แบบว่าตื่นเต้นว่าเฮ้ยเออกล้องนี้ต้องทำอย่างนี้หรือเปล่าครับกล้องนี้ต้องทำอย่างนี้คือเราไม่เคยมาก่อนแล้วก็ตื่นเต้นมาก
เป็นส่วนใหญ่เนาะ อันนั้นเป็นคอนเสิร์ตไปนิดนึง
อย่างนี้ อย่างนี้แสดงว่าจะต้องมีฉากที่รู้สึกว่ากังวลใจแล้วก็ยากมากที่สุดสำหรับชีวิตการเป็นนักแสดงของกันเลยใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
เออฉากไหนฉาก
พี่เก่งเป็นพี่เก่งเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นพิธีกรไงก็ต้องแบบนี้
ครับคือแบบว่ามีความสุขมากวันนี้
ครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดไปอ่ะเลยครับ
โอเค
นะครับผมก็รู้สึกว่า
ประทับใจฉากไหนบ้าง
ประทับใจฉากเอ่อประทับใจหลายฉากมากครับเพราะว่าในเรื่องได้มีโอกาสร้องเพลงด้วยนะครับ ก็จะมีฉากที่ต้องร้องเพลงจีบเพนด้วยก็ มี
love scene ว่างั้นเถอะอ่า
เนี่ยหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะโตโน่ก็มี love scene กับนางเอก
ครับ
ครับ
ซนก็มี love scene กับนางเอก
พี่สนไม่มีเลยครับ
อืม
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับยิ่งกว่ากันอีกครับ
ดูสะใจนะฮะ
ของการนี่คือยังมีแบบว่าแบบล้มเต้นรำล้มแล้วก็แบบมีแก้มไปโดนไอ้ยจมูกไปโดนแก้มนางเอกบ้าง
อ๋อ
ครับ
เออนะ
แต่ว่าพี่สนนี่แบบว่าได้แต่มอง
นี่คือทับถมสนหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ไม่นะอ่ะก็ต้องติดตามความเข้มข้นของละครเรื่องนี้นะคะสำหรับเรือนแพให้ให้การฝากดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมดูหรือเปล่าครับ
ดูสิครับนี่ไงครับ
นี่ครับตัวอย่างที่ดีนะครับต้องดูละครเรื่องเรือนแพนะครับเพราะว่าละครเรือนแพนะครับผมเป็นละครที่
เออ
มีคุณค่า
ทำมาทุกครั้งนะครับผมแล้วก็แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีทุกครั้งนะครับผมแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทุกคนตั้งใจทำมากๆนะครับทั้ง
ค่ะ
ครับ
กันพี่โตโน่นะครับพี่สนพี่เอกรวมถึงผู้กำกับทีมงานทุกๆคนนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับละครเรื่องนี้นะครับแล้วก็เอ่อแน่นอนครับมีเพลงเพราะๆแน่นอนหลายๆเพลงในเรือนแพนะครับผม
มีโหลดไหมโหลดโหลด
โหลดได้ที่
เออ
ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็ล่าสุดมีเพลงข้างข้างหัวใจ ซึ่งเพราะมาก
เขาร้องสองเพลงนะนอกจากเรือนแพก็
ๆจริงๆนะฮะ
เห็นว่าเรื่องนี้พิเศษ
ยังมีข้างหัวใจด้วย
เอ้ยเพลงนี้พิเศษด้วยนะ มีตอนท้ายมี
ad-lib
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นป๊อปเอ่อ R&B นะครับผมก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับก็เป็นครั้งแรกครับ
ใช่ใช่
แล้วก็อยากให้คุณติดตามนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้อย่างที่บอกครับดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับ
ครับผม
แล้วก็เล่นแพรนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสครับ
พฤหัสครับ
เวลาสองทุ่มยี่สิบนะครับ หลังข่าวนะครับเป็นต้นไปนะครับผมอย่าลืมดูนะครับ
มีมีเสียงเรียกร้องมาว่าอยากให้การโชว์ ad-lib สักนิดหน่อยเออหัวใจนี่แหละ ข้างๆหัวใจนี่แหละ
เอาละสินะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ เต็มที่
แล้วฉันนั้นสำคัญเท่าไรคิดฝันไปได้ไกลแค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม
อยากกรี๊ดอย่างเดียว อยากกรี๊ดอย่างเดียวกดไปด้วยดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะเยี่ยมมาก
ขนลุกเกลียว ครับและสำ
เยี่ยมมาก
สำหรับวันนี้นะครับ หมดเวลาแล้วนะฮะยังไงต้องขอขอบ
เอาหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วครับยังไงต้องยังไงต้องขอขอบคุณน้องกันมากๆนะครับที่มาในรายการของเราในวันนี้นะฮะแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ
ครับผม ครับ
เราสามคนต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะโชว์เต้นหน่อยโชว์เต้น
เรื่องแพ้มันเป็นช้าครับ
อายนะเนี่ย
เย้กลับมาดูทันด้วย เย้
ไม่ทัน
ครับ
ที่นี่มีทีวี
ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ เย้ครับ กลับมาที่เรือนแพกลับมาเรือนแพแล้ว